ชัวร์ เอาหยังไปกิน จะกินอะไร
กุ้งพี่น้องครับ
กุ้งเบื้องร้านข้าง ปลาใหญ่ ที่ไม่ได้ตัวใหญ่แท้
หกหกเจ็ดโล
อยู่ฝั่งพุ่นเด้ ไปย่างไปพุ่นละอีกรอบนึง
กุ้งไหน
หาเบื้องร้านใดที่เป็นกุ้งอันแบบที่เราเอาไปเฮ็ดกินนะ
เออ อืม
อันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่ นี่คือจังร้านจังซะ
ร้านไหนบ่เป็นจั่งใด
ขนาดกล้ามมันซื้อยังแพงกว่านี้เนาะ
กุ้ง
ปลาหมึก
อิหยังนึกว่าปูบ่นี่หยังกุ้งพวกนี้ ปลา
ฮะ
อร่อย
อะไร
กระดูกปลา
อ๋ออันมีหัวอันใครอยู่กระดูก
นี่หัวละสองร้อย ต้มบ่ ลวกไปลวกกิน
เอาอย่างไปลวกเข้า กุ้ง
อย่างนั้น
กุ้งมังกรนะ คนละตัวละตัวเลยอะ ร้านกุ้งขึ้นหน่อยเถอะมื้อนี้ จะเอาอะไรไปทำกิน
เรื่องเรื่อง
ยังจะเอาปลาเตะ อันนั้นสองร้อยห้าสิบ
ไม่ส่วน
นี่อย่างมัน
หัวเนาะ
สันหลังมัน อันนี้บ่ดีกว่าป่ะ
อ๋อ
เออ
เนื้อบ่
เนื้อมันท้องมัน เอาแบบใดเอาหัวมันบ่
เออเนื้อหัว
หัวปลาแซลมอนโอ้อันนี้ได้เป็นหัวเลยเด้
เออ
คุ้มมีดอกสามร้อยเออถาดกลางนี่ก็ได้
มันมันก็เสียม้วนนำฮะ เดี๋ยวเอามัน
หัวนี่ก็ได้เนี่ยตัวนี้เออ
เออ
สามร้อยห้าสิบแม่นบ่ล่ะ
โอ้
สิแถมถาดกูก็เอา
两百
ฮะ
两百
อืม เอาไป这个多少？มีวาซาบิป่ะ เอานี่นะเอาวาซาบินะหยิบเอาวาซาบินะกุ้ง หยิบเอาพี่ถ้าหัวจักนั่นน่ะ เอาเอาอันนี้เอาใส่นี่ หยิบอันพอได้วาซาบิน่ะ ถือเยอะบ่ โอ้ยเอาไปลายเถอะ โอเคเออคือกันนั่นละไป 酱油อ่ะ อ๋ออันนั้นอันนั้นมันซอส <laughs> เออเสียเสีย
นี่ก็เอามา
อะไร
เอาว่าเราเป็นสาวไทยหนักนะ
อ๋อไปตัว
我没看到他拿什么。
นี่หารตัวสาว
一百一百块。
ไหนเกิด
其他还要吗？
不要
虾皮要不要？
那个那个就好。
一个就好。
老板，我请你吃鱼松要吗？
要不要？
试吃没关系，都可以试吃，有喜欢再带没关系。嘿，来，老板一起试看看。那吃好杯子不要丢哦，还有其他口味的，这个是鲑鱼好吗？来，老板娘来试看看，好吃。来，五十块，另外一个看看好不好吃。
够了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 ，谢谢谢谢。啊， <laughs> 不用。เอาคือว่าจะไปเบิ่งผู้สาวสัตว์ ไปพานย่างไปตัว <laughs> เอากุ้งอันนี้ป่ะ
เออก็ต้องก็ไปลวกเลย
สักสองโลเนาะ
เออ
เคยเลี้ยงจีน
ไม่เคยเลยนะ เอาแบบที่อะไรเนี่ยลวก ถ้ามันสื่อน้ำสื่อ ว่าน้ำใส่ยังไง
อืม
น้ำใส่น้ำใส่นี้ยังมันไป ถ้าใส่ถุงใส่ถุงจาน สองโล
สองโล หายสัก ยัง เอายังอีก เอาอยู่ว่ามึกน้อยๆนะ ซอยพุ่นมีหยัง เบิ่งปลาหมึกอีกจักโลพ่อ มีเท่าไหร่ เตาอีไปอ่ะ ร้านนี้ก็ถือเลยวันถุงละร้อย ซื้อไปซ้ำ
哎，老板，先看一下，想吃什么鱼，慢慢看。哦，对，这个。
เอาอยู่บ่หมึก เอาอยู่บ่ปลาหมึกนั่น
นั่นนะปลาหมึกไข่น่ะนะ ปลาหมึกแบบใด
มันสิไข่อยู่บ่ล่ะ เด้ปลาหมึกกล้วยนั่นแหล้ว
สิเป็นอัน
มันก็จั่งใดเนาะบ่พามาบ่พากันมาเนาะ นี่เด้มีกุ้งมีหยังบ่
บ่มี
มันมีแต่กุ้งแช่อยู่เนี่ย